Life Audio LD-3 Mark II สายไฟของคนไทยที่มีคุณภาพเทียบเท่าของนอกแต่ราคาย่อมเยาวกว่า สวัสดีครับ ผมชานนท์จุไทยรัตน์ Audiophile Videophile Reviewer นะฮะ วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมสำหรับเครื่องเสียงที่มีความสำคัญไม่แพ้อุปกรณ์อื่น คือสายไฟมาแนะนำกันครับ Life Audio ไม่ใช่อื่นไกลนะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยเรานี่เอง จุดเริ่มต้นมาจากแนวคิดที่ต้องการให้คนไทยมีอุปกรณ์เสริมสำหรับเครื่องเสียงและ Home Theater ที่มีคุณภาพเทียบเท่าของนอกในระดับราคาที่ย่อมเยาวกว่า ปัจจุบัน Life Audio มีอุปกรณ์เสริมสำหรับเครื่องเสียงจำหน่ายหลากหลาย ตั้งแต่สายสัญญาณ สายลำโพง สายไฟ ปลั๊กรางไฟไปจนถึงอุปกรณ์รองรับใต้เครื่องเพื่อสลายแรงสั่นสะเทือน ระดับราคาก็มีให้เลือกตามแต่งบประมาณนะครับ เริ่มตั้งแต่หลักพันบาทจนถึงระดับ high-end เลยทีเดียว จุดเด่นของสายไฟ Life Audio ก็คือเทคนิคพิเศษที่ใช้ในการออกแบบที่มีชื่อเรียกว่า Frequency Balance Evolution หรือย่อๆว่า FBE นะครับ หลักการก็คือผสมขนาดและชนิดของตัวนำหลากหลาย เป้าหมายเพื่อผลลัพธ์ความสมดุลตลอดย่านเสียง ไม่เน้นหรือลดทอนย่านใดย่านหนึ่ง และด้วยเทคนิคนี้ทำให้สายไฟของ Life Audio แต่ละรุ่นมีโครงสร้างภายในที่แตกต่างกัน สำหรับสายไฟรุ่น LD-3 Mark II จะใช้ตัวนำเป็น Pure Copper OFC ทั้งหมด โดยในส่วนของ Line และ Neutral จะผสมขนาดตัวนำแตกต่างกัน แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ทั้งนี้เพื่อชดเชยเรื่องของ tonal balance นั่นเองครับ ซึ่งตัวนำทั้ง 3 กลุ่มนี้เนี่ยเมื่อรวบเข้าด้วยกันเนี่ยจะมีขนาดหน้าตัดรวมเท่ากับ 6 square มิลลิเมตรในส่วนของ ground หรือสายดินเนี่ยจะใช้ตัวนำขนาดเดียว หน้าตัดรวมอยู่ที่ 4 square มิลลิเมตรในส่วนของฉนวนภายนอกภายในจะมีการห่อหุ้มอยู่ถึง 3 ชั้นด้วยกัน เพื่อป้องกันความชื้น การกดทับ ป้องกันสัญญาณรบกวนแทรกซ้อน ไปจนถึงป้องกันไฟฟ้าสถิต สุดท้ายคือการเข้าหัว Type Plug แบบ Audio Gate นะครับ ที่ให้ความมั่นคงในการเสียบต่อ ในส่วนของตัวนำมีการเคลือบผิวถึง 3 ชั้น ประกอบไปด้วยชั้นทองแดงบริสุทธิ์ชุบทับด้วยนิกเกิลและเคลือบทอง 24K ในชั้นสุดท้าย ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มการนำไฟฟ้า และให้ความทนทานในระยะยาว ในเมื่อเป็นอุปกรณ์เสริมก็ตามชื่อนะครับ คือสายไฟจะช่วยส่งเสริมให้ชุดเครื่องเสียงหรือ System Home Theater เนี่ยสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้น แต่แน่นอนว่าก่อนจะมาถึงในขั้นนี้นะครับ การจัดการกับชุดเครื่องเสียงเนี่ยควรต้องมีความลงตัวในระดับหนึ่งก่อน หาก tonal balance หรือดุลเสียงยังไม่ได้ แม้อุปกรณ์เสริมจะเข้าไปเสริมจุดเด่น แต่ก็จะเป็นการเน้นจุดด้อยให้ชัดเจนขึ้นด้วยครับ Life Audio ให้ข้อมูลว่าสายไฟทุกรุ่นที่มีจำหน่ายนั้น ไม่มีข้อกำหนดนะครับว่าต้องใช้งานกับอุปกรณ์จำพวกไหน จะเป็นชุดดูหนังหรือฟังเพลงก็ได้ เพราะให้สมดุลเสียงได้ดีทุกด้าน สามารถใช้กับแหล่งโปรแกรมต้นทาง ปลายทาง แอมเล็กแอมใหญ่ได้หมด ในการทดสอบผมได้ Life Audio LD-3 Mark II มา 2 เส้นนะครับ โดยเส้นแรกเนี่ยจะนำไปใช้งานกับ Clef Audio Clean Source 1 SE ซึ่งเป็นเครื่องกรองไฟหลักในระบบ สำหรับเส้นที่ 2 ผมนำไปแทนที่สายไฟแถมของ NAD D3045 ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้ง DAC และ Integrated Amp ครับ ความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกับสายไฟแถมนะครับ ก็คือพละกำลังมาเต็มมากยิ่งขึ้น แอมป์เล็กๆอย่าง D3045 เนี่ยดูจะมีพลังผลักดันเสียงลำโพงออกมาได้เต็มที่กว่าเดิม รายละเอียดเสียงดีขึ้นตลอดย่านนะครับ ปลายเสียงเปิดเผยจัดแจ้งขึ้น เสียงร้องมีน้ำหนัก เบสมีพลังหนักแน่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนสายไฟแค่ช่วงเดียวเนี่ยก็สามารถสัมผัสผลลัพธ์ที่ว่านี้ได้นะครับ แต่หากใช้ทั้ง 2 ช่วงเนี่ยก็จะมีน้ำหนักเด่นชัดมากยิ่งขึ้น Life Audio LD-3 Mark II นับเป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้งบประมาณไม่มาก แต่ก็สามารถดึงศักยภาพของชุดเครื่องเสียงออกมาได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้น หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปทาง Life Audio เพื่อติดต่อขอยืมสายมาทดลองก่อนได้ครับ